สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผม ตอนนี้ตอนเช้าจักโมงบุนี่ 8 โมง
8 โมง
8 โมงนิดๆ เพิ่นมาส่งต้นไม้พี่น้อง มาส่งต้นไม้ที่บ้านนะครับ พี่น้อง ต้นไม้ไว้นำหลานพี่น้อง ต้นไม้ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่แน่ จักเมตรจะว่าเอา ผมว่า 8 เมตร 10 เมตร ต้นสนใหญ่นะครับ ต้นสนใหญ่พี่น้อง เอามาลงสวน เอามาลงสวนบ้านหลังใหม่พี่น้อง เบิ่งที่ล่ะ ใหญ่มาก ใหญ่แบบตะโกน ต้นมันหลายต้นมาก
บ่ไปเนี่ยมันของแท้ของปลอม คือพลาสติกนี่
ครับ มันลื่น มันลื่นดีนะ
ไปเนี่ยมันของแท้ของปลอม
ตอนนี้ก็อยากได้ มันฮ่มดีนี่ตัวนี้ ฮ่มบอกดีนะ
แต่เก้าอี้มาลงนั่งหมด
มันเหมือนต้นไม้การ์ตูนเลยเนาะ เออ ต้นคริสต์มาส
ว่าพลาสติกนี่ใบมันนี่นะ มันบ่คือใบไม้
มาจากจังหวัดใดล่ะนี่ จังหวัดใดนี่ สระบุรีถูกไหม
มาจากเขาค้อ
เขาค้อหรือเขาใหญ่
เขาค้อ
เขาค้อ
ครับ
มาจากเพชรบูรณ์ เพิ่มความยาวพี่น้อง นี่ล่ะ เดี๋ยวสร้างหน่อย อย่าลืมถ่ายตอนเพิ่นลงให้เบิ่งเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็ถ่ายก่อนและหลังนะ เพราะว่าก่อนลงมันเป็นสภาพยังไง แล้วก่อนที่เราจะจัดสวนมันเป็นวิวยังไงเนี่ย พอจัดเสร็จแล้วมันวิวยังไงนะครับพี่น้อง รังสรรค์โดยสวน บอกได้ว่าบริเวณนี้จะเป็นต้นไม้นี่ ฝั่งนี้ก็แม่นพี่น้อง ก้นเห็นป่ะนั่น แม่อึง
แม่นแม่น
ก้นผู้ใหญ่ก็แม่นนั่น
แม่น
พูดว่าแม่นเบิดทุกหม่อง
พวกแถวนี้เอาสั่น
ทำให้บ้านเราร่มรื่นมากขึ้นนะครับทุกคน ต้นสนใหญ่ประมาณ 10 เมตรนี่แหละ ผมเป็นคนเลือกเอง มันมีสูงสุด สูงกว่านี้ก็มีนะ แต่ว่ามันขนส่งยากนะ ถ้าเกิน 10 เมตรนะ
โอ้ย ตัวนี้ก็ใหญ่คักแล้ว
ใช้เวลาปลูกหลายปีนะนี่ ใครสิใหญ่ปานนี้ นี่พี่น้อง ไปสิไปส่งลูกพร้อมลูกไปแล้วไปพุ่นนี่ คนนี้ตากเสร็จหรือยังอ่ะ คนนี้ตาก คนนี้ตาก
ใบมึงเนี่ยคือพลาสติกนี่ดิ
ไปเบิ่งแม่ไผอึ้งเนาะ ก็ละสวนต้นสน
เนี่ย มันบ่คือต้นไม้นะครับนี่ มันคือพลาสติกนี่ครับนี่ นี่
คือการ์ตูนวะ
แม่น แต่ใบมันคือพลาสติกเนี่ย
ใบมันเป็นแบบนี้เหรอ
บ้านเฮาเนี่ยบ่มีเงินบ่จังซี่
บ่มีครับ บ่มี บ่มี
ถึงมีก็จะบ่ใหญ่จังซี่ แต่ว่า
บ่มีโลด
บ่ปลูกพี่นะ
บ่มี
แต่มันสวยจริงๆนะ พูดถึงว่ามันสวยจริงๆ ดูสิ
แต่ก็พลาสติกว่าใหม่
เนี่ย
มันต้องปลูกนำเขาจ้ะทุกนี่
เออ
ปลูกนำเขาดินเขาเนาะ
เหมือนพลาสติกจริง
ๆ เออ พลาสติกจริงๆ ของใบมันนี่ มันบ่คือใบไม้เลยแม่ มันบ่คือใบไม้
มีแต่คนสะออนค่ะ
มันคือ
แต่ว่า
คือแบบว่า
เห็นนะเป็นขึ้นหน่อยเนาะ
ต้นใหญ่แล้วก็
แม่นๆ
มันคือพลาสติกอีหลีนะคะ เวลาจับ
อันนี้ไม่หล่นใช่ไหม
อันนี้ไม่หล่น เบิ่งดิล่ะ
เอาเบิ่งเนี่ยมันออกมา
ถ้ามันหลุด มันจะหลุดเป็นชิ้นนี้เลย
มาจากเพชรบูรณ์
มันจะหลุดแบบนี้เลย
ยังมันไม่หักสักต้นนึง
บางทีออกมาแต่เก่ามันหลุดจากต้น
ไม่มีรอยหัก
มันหลุดยังไงอ๋อ
แข็งแรงมาก
สุดยอดเลย โอ้ย มันต้นละหลายบาทอยู่
พี่น้องมาเบิ่งลูกข่อยเนาะ พร้อมหรือยังคะ มาเร็วเร็ว
เยี่ยม เยี่ยม
เร็ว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 
เย้
เด็กอนุบาลไหม เด็กสุภาราไหม เด็กสุภาราไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว สิแง่กันไหม
เด็กสุภาราไหม
สิแง่กัน สิแง่กัน สิไปโรงเรียน
จับมือคุณตาแล้ว
สิแง่กัน
จับมือตา
สิแง่กัน เออ เก่งครับ ดีเลย
มาแล้วมาพ่อมา จับตัวมา สมนึก
เอาสิไปชี้หยังเนี่ย
ตาอึ่งค่ะ ตาอึ่ง
ชี้ตาอึ่ง
จับมืออีกว่ะ จับมืออีกว่ะ เอาชี้แง่นี้ เอาชี้แง่นี้
ตาอึ่ง ตาอึ่งมาดูหนูค่ะ มาส่ง
มาดู มาดูคนเก่ง มาดูคนเก่งไปโรงเรียน
ทาแป้งแล้ว
ดูคนเก่งไปโรงเรียน
แป้งมาทอดเลย
นี่สวยแล้ว
เอาใครจะไปส่งเนี่ย
โอ้ มันเข้าตาเหรอลูก
ขึ้นรถค่ะ
คุณพ่อจะไปส่งป่ะ
สวัสดีป้า จุ๊บจ้าป้าก่อน
ใครจะไปส่ง
จุ๊บจ้าก่อน
ค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะลูกนะ โอ้ โอ้ อ่ะ โอเค โอเค โอ้
ค่ะ กระเป๋าค่ะ
ให้ก่อน ให้ก่อน
มันหนักด้วยลูก
โอ้ หนักอยู่เลย
มันหนัก มันไม่พายดอก ตั้งใจเรียนนะคะ
อย่าพายเดิน เห็นหมู่พายเดิน
คือค่ะ ได้ยินแล้ว
เออ
เรืออาบน้ำให้งานนะ
เขียนตั้งแต่ มื้อนี้ให้พิเศษ พอป้าอาบให้ก็ให้พิเศษ พูด 4 ปีไป
น้องกี่วันได้ลิตนตัว
โอ้โห รู้จักต้นไม้
เพิ่นเลี้ยงร้องเพลงฮอดตี 4 นอนไปโรงเรียนเนาะ ลูกจะนอนชั่วโมงกว่า
ต้นไม้ใหญ่ไหมคะ
ปวดหัว
ยังเป็นออนบอลลูกเป็นไง ต้นไม้ใหญ่ไหม มื้อนี้เพิ่นใส่ชุดธีมมานั่น ธีมกีฬา ธีมนักศึกษา นักพละ ชุดพละ
เออ สวย
ต้นไม้สวยไหม
สวยจังเลยพี่ตา บ๊ายบายต้นไม้เหรอลูก
บ๊ายบายต้นไม้
ต้นไม้
บ๊ายบายต้นไม้
แล้วกลับมาต้นไม้เขาก็ปลูกเสร็จแล้ว อ๋อ แล้วมีรถยกอันของเราอันบ้านเพื่อน อ๋อ เขาโยกกับพ่อตัว
วันนี้หนูไปโรงเรียนเหรอคะ ใช่ไหมคะ
มันหลายต้นอยู่นะพ่อ
ว้าย
พี่ตา พี่ตาต้องตั้งใจเรียนนะลูกนะ
บอกผมมันบอกผม
ค่ะ
ปัดแก้มลูก ปัดแก้ม
สวัสดีค่ะก่อน
ปัดแก้ม
สวัสดีค่ะ
ปัดแก้มลูก ปัดแก้ม ปัดแก้ม
เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ
ตื้ม
เอาเต้นก่อน เต้นก่อน เต้น
เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ
โอ้ย เสียงไปได้ได้ไง
ไป เราจะไปหมอลำ ไปหมอลำพอนะ ว่าเต้นเลย ฮะ ไปหมอลำ
เนี่ย ปลาแก้วแม่เจาะอยู่หุ่นหนึ่งอยู่เฮือนป่ะ
ติดอยู่สมอง
อันนี้ของแม่จ๋า เก็บให้แม่จ๋านะ มันจะหาย
พอ
ไม่ เราเอาคนนี้ เราเอานี่ไปด้วย
เอาไปโรงเรียนด้วยเหรอลูก เอาไปแต่งสวยเหรอ
เพราะว่านี่เขาจะให้มันบัง มันบังอะไรไง โจทย์คือบังยังไง ก็คือต้องถึง 10 เมตรถึงจะบังโกดังได้
ต้นใหญ่ใส่ข้างหน้าเนาะ
มาแล้วเด็กแล้ว
เด็กขึ้นรถค่ะ
พี่ตาขึ้นรถค่ะ
เย้
บ๊ายบาย
เย้
Let's go สถานะ
Let's go
ไปเลยเปลี่ยนไปเลย
เก่งมากวันนี้ ไม่ร้อนเลย ไม่ร้องเลยค่ะ
ใส่คือ
เพิ่นจัดมาแล้วเอาเพิ่นตามเพิ่นเอาตามเพิ่นนั่นแหละเพิ่นจัดอันแบบมาแล้วออกแบบมาแล้ว
โอ้มันจัดสวย
แมน
นี่แต่อย่าลืมของฝากป้านะตอนกลับเรียนน่ะเลิกเรียนน่ะเออใส่อยู่เศร้าไหม
ไม่นั่งนี่สินั่งนี่สิโอ้ยเนี่ยเหรอบ้านผู้เสียงผู้ใดท่าน
รีบตามตอนกลับอย่าลืมรับเวกัสมาด้วยนะ
อันนี้ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วนะคะสำหรับนาริตาน้อยวันนี้ ไม่ร้องเลยเก่งมาก คุณพ่อกับกำลังสะอื้นสะอ่อนอยู่กับอันต้นสน
ว่าแม่จะตรงนั้นเหรอลูกพ่อจ๋าไปดูต้นอะไรเดี๋ยวพ่อจ๋ามาพ่อจ๋าไปดูพ่อจ๋าต้นไม้เขาลงจาก
โอ้โห เด็กใส่ชุดพละเนี่ย แต่วันนี้จะไปเล่นกีฬาเหรอ จะไปตีแบดป่ะ จะไปวิ่ง คุณครูจะพาทำอะไรวันเนี้ย ครูบอกไหม ครูได้บอกไหมคะ
ไม่เข้าแถวนะ
เอากับบท่านเที่ยวดอกเทื่อนะ
ไม่ได้เข้าหรอกลูก
แถว
ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้า
ใช่ไหมคะ ไปถึงก็ไปเต้นเลยใช่ไหมคะ
อืม
เขาไปเต้นเหรอ
หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพัน
ปับปับปับ
ปับนี่สวัสดีค่ะ
แล้วอันนี้เอาไปด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้เอา
ขอไปด้วย
ของผู้ใหญ่นะไม่ใช่ของเด็ก
เอาไปปัดแก้มให้กูจ๋าเหรอกูจ๋าแก้มแดงแล้วนะ
อืม
กูจ๋าบอกเดินมากูจ๋าแก้มแดงแล้ว
เล่นอันนี้
คุณจ๋าสวยไหมคุณจ๋าแต่งหน้าสวยไหมคะ
กับแก้มแม่
อืม โอ้ย แม่ก็จะเกี่ยม
เอาหอมหอมแก้มแม่ดูสิ
8:30แล้ว มีคนมาทำงานหรือยังคะ เออ เอาขยะไม่เคลียร์นะเนี่ยยังหกเหมือนเดิมอยู่
ใช่เมื่อวานก็
แม่คง
ตอนหลังไม่ที่ไม่มีคนเก็บเลย
แม่แม่
เขาประชุมกันยังอ่ะ เขาคุยว่าไงขยะขยะ
โทรหาเจโทรหานี่เลย
ไปโรงเรียนพี่โต้
หาลูกโรงเรียนโต้เหรอคะ
เอาพี่โตเรียนนี่เหรออ๋อพี่โตยังเป็นเด็กหินเหล็กไฟตัวนี้
เอาอันนั้นไม่ให้เรื่องสิกินยา
เหล็กไฟ
เอายังน้
เหล็กไฟเหล็กไฟ
เหล็กไฟโอ้ตายน้องกูได้น้องน้อง ผ้าน้องอยู่ในกระเป๋าแล้วค่ะ ไม่ลืมแล้ว
อันนี้ก็ได้
น้องโตเกียวมาส่งพี่นาริตะค่ะ วันนี้มีน้องมาส่งน้องอยู่ไหนคะ
เกียวค่ะ
ค่ะ
มีหน่อยอยากดูน้องเกียวน้องน้อย
นี่ค่ะ
น้องเกียว
อ่ะลงไปดูดี
น้องเกียวไปโรงเรียนไหม
ไปค่ะ ให้น้องโตก่อนแล้วน้องก็ไปโรงเรียนเหมือนหนูนะคะ ค่ะ จุ๊บน้องค่ะ
น้องไปครัวหนู
ต้องไปทำงานกับแม่ แล้วตอนเย็นก็มารับหนูเหมือนเดิมค่ะ
บ่าย 3 เกือบลูกเหยียบกระป๋อมแม่น่ะ
ว่าอย่าบอกว่าขอนั่งเนี่ย
มานั่งกับพ่อที่หลังไหม
ขอนั่งแน่
มานั่งกับอีสิมา
จะนั่งกับพ่อจ๋าเร็ว
ขอนั่งนำแหน่ ขอนั่งกับเป็นตัวนี้ โอ้ย น่าสงสารจังเลย เด็กเบบีไม่มีที่นั่งเนี่ย ขอนั่งนำแหน่ วันนี้วันแรกค่ะ ใส่ชุดพละวันแรกนะคะ ของน้องนาริตะนะคะ สีชมพู ใช่ไหมคะ
อันนี้สีแดง
เฮ้ย สีแดงมองใด
นี่
มองนี่มันชมพูเด้นี่ ชมพูเด้นี่
ขาว
เอาสีขาวนี่ ข้อนี่สีขาว
นี่
เอาพ่อนี่ป่ะ พ่อเสื้อสีอะไรบอกไอ้ตี ถามไอ้ตีดิ เสื้อพ่อสีอะไรพ่อไม่รู้จักดินี่
รู้จักครับ
สีน้ำเงินบอกพ่อน่ะ
สีน้ำเงินกรมท่า
เออ เอาหยิบขึ้นมา
โอ้ ไม่ได้อะ
โอเค สวยมากค่ะ พึ่งบึ้งมากค่ะ ปุ่นน่ะ แก้มเพิ่นน่ะ
สวย
เมื่อคืนนี้ผู้ใดฮากแตก
แดงเลย แก้มแดง
เมื่อคืนนี้ใครฮากแตกคะ
พี่ตาค่ะ
เอ้ย ฮากทำไม เมื่อคืนนี้ฮากแตกพี่น้อง ลูกไผจะอันนอนอยู่ไอละฮากออกเบิด ใส่เบิดพุง ฮากนมออกเบิดท้องเลย คือเป็นจั่งซั่นน่ะ คือเป็นจั่งซั่นลูก วันนี้คุณครูจะสอน
ไอมันลุกมาไอ อันอหย่างคาคอ คือจั่งเสลดคาคอนะ แล้วมันสุดท้ายออกเป็นก้อนเลย ตอนที่เขาหุ้มพื้นที่สองอ่ะ นั่นแหละ คือจั่งแบบว่าเสลดมันเหนียวๆ แล้วคาคอแล้วเป็นอะไร ระคายคอลุกมาไอนะ อุ้ย คนสวยของ
มาไอ
ลุกมาไอเฮ็ดหยัง
มันว่าไอซื่อ
ชื่อ ชื่อนี่ เล่นชื่อ
ๆ หน่อย
หนูก็อยู่ข้างในดี
เอาเงินจากคือว่าไปเนาะ
ปึ้ง ปึ้ง
ไปกับข้าเจ้าเนาะ แน่ มันเจ้าสิไป
คนเก่ง หน้าใหญ่คัก
หน้าใหญ่ๆ หน้าใหญ่ๆ โอ้ รถตำหน้าตอนนั้น พ่อตั้ม พ่อตั้ม
หน้าใหญ่ๆ เฒ่าๆ
หน้าเฒ่าทารก
ไงก็หมู
เบิ่งขา
เอาก็หมู
ขานี่ ขานี่
พี่ไปโรงเรียน บ๊ายบาย
พี่ไหน อ๋อ บอกน้องโตเกียวเหรอ บอกโตเกียวเหรอ พี่ไปโรงเรียนเหรอคะ
ไปโรงเรียน
บอกน้องสิ พี่ไปโรงเรียนก่อนนะ บอกน้องในโตเกียวในท้องน่ะแม่นั่นน่ะ พี่ไปโรงเรียนก่อนนะ
นี่บอกน้อง
พี่ไปโรงเรียนนะ
น้องอย่าดื้อนะคะ
อย่าดื้อนะคะ
เออ เก่งมากเลยลูก
อย่าดื้อนะครับ บอกเจ้าของอะนะ บอกเจ้าของอะ อย่าดื้อนะคะน่ะ นะ
ไม่
เป็นลูกคุณครูบ่เธอ
ไม่
อยู่แต่นำครู
ไม่
เอ้ย
นั่งกับครู
นั่งกับครูเฒ่าหลาย เฒ่ากับหมู่หลาย นั่งกับครู
บ่
เอ้า คุณครูสอนหยังแน่ล่ะแต่ละมื้อ คุณครูสอน A B C
A B C
A B C คุณครูใจดีบ่
ใจดี
ว้าว คุณครูชื่อหยังอ่ะ
ชื่อจ๋า
ชื่อจ๋า ชื่อหมู่จ๋าไปชื่อหมู่อ่ะ หมู่ชื่อหยังอ่ะ
จัก
ไม่รู้จักเหรอ โอ้ย เพื่อนชื่ออะไรคะ
ไม่รู้จัก
ชื่อเวอะไร เวอะไรเพื่อนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้จักเลย
โอ้ย คือสิบ่รู้จักเลย
แล้วจอดโรงเรียนแล้วเนี่ย
ฮะ
ถึงโรงเรียนแล้ว
โอ้ สมนึก มื้อนี้วันหยัง วันพุธบ่ วันพุธ โอเค เดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันเลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อน เอ้ย ไปแล้วยังกันพี่น้อง
<laughs>
พ่อลูกอ่อน แม่ม่าน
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 แม่บ้าน
แม่บ้าน
แม่ปุง
แม่ปุง
ศรีธัญญา
ศรีธัญญา
เธอศรีธัญญา ลูกศรีธัญญา โอ้ย อย่าตีตัวเองสิ ไม่เอา อย่าเปียสิ โอ้ย จกตา